นี่ รถแห่ซาวมันต้องอย่างนี้นะครับ
เขามาเอ้ยมามา
สุพจน์ซาวสุรินทร์โอ้เท่มาก มึงจะเคยเห็นนะแบบนี้ ของสุพจน์ซาวสุรินทร์นะวันนี้ตามที่เขาติดป้ายไปเลย นี่ว่าจะไม่ค่อยมีตั้งแบบนี้นะครับ อันนี้ของของวัดไหนครับ
วัดเทพครับ
ขอลงเป็น YouTube ด้วย
ครับผมได้ครับ
<laughs> นี่ครับเพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกที่เขาตั้งแบบนี้ครับส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะ จะเป็นวิวัฒกรรมแบบใหม่แบบหนึ่งนะครับ สุพจน์ซาวสุรินทร์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาดูใกล้ๆเลย แต่ยังไม่ได้เปิดเสียงนะครับ เออเทจนนะ